กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณหญิงสุภัตราประธานกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งชาติ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาการจัดสวัสดิการชุมชน คณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดและกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้แทนองค์กรชุมชน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมีความยินดีที่ได้มาพบกับผู้แทนองค์กรสวัสดิการชุมชนจากทั่วประเทศในวันนี้ งานสมัชชาสวัสดิการชุมชน ปฏิรูปสังคมจากฐานราก เป็นงานที่แสดงออกถึงพลังและความมุ่งมั่น ร่วมกันระหว่างองค์กรของชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและรัฐบาลในการที่จะสร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตให้แก่ประชาชนผ่านโครงการสนับสนุนเพื่อจัดสวัสดิการชุมชน จากรายงานของท่านประธานคณะกรรมการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งชาติและผู้แทนขององค์กรชุมชน ผมมีความรู้สึกยินดีที่ได้รับทราบถึงความก้าวหน้า ของการดำเนินงานทางด้านสวัสดิการชุมชน ทั้งในส่วนที่เป็นการขยาย จำนวนกองทุนในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งขณะนี้สามารถที่จะครอบคลุมไปได้ กว่า 1,000 องค์กร และจำนวนพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเป็นสมาชิก หรือได้ประโยชน์จากระบบสวัสดิการชุมชนขณะนี้ ก็ขยับเข้าใกล้ตัวเลข 1 ล้านคนจากเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศ และในบางจังหวัดนั้นก็ สามารถที่จะดำเนินการจนแทบจะเรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งพื้นที่ด้วย สิ่งสำคัญไปกว่าตัวเลขของการขยายตัวในเรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชน ก็คือหลักคิด อุดมการณ์ ที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าผู้แทนขององค์กรชุมชน ได้ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถึงการรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ของการทำงานในระบบของสวัสดิการชุมชน การเน้นในเรื่องการให้อย่างมีคุณค่าการรับอย่างมีศักดิ์ศรี การมองประเด็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างพลังของความสามัคคีความสมานฉันท์ในชุมชน แล้วก็นำไปสู่ชุมชนที่จะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน ดังจะเห็นได้ว่า นอกเหนือจาก จำนวนพื้นที่หรือจำนวนกองทุนแล้ว ความหลากหลายที่มีขึ้นในส่วนของ ระบบสวัสดิการหรือสวัสดิการที่มีการจัดให้ทั้งแก่สมาชิกและในบางกรณีให้ผู้ด้อยโอกาสที่ไม่ได้เป็นสมาชิก เป็นตัวอย่างที่ดีที่ชี้ให้เห็นครับว่า เมื่อเราสามารถที่จะรวมกลุ่มพี่น้องประชาชน มาทำงานร่วมกัน บนหลักการของการเคารพให้เกียรติและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็จะสามารถ มีแนวคิดใหม่ๆมีนวัตกรรม มีความริเริ่มมีความสร้างสรรค์ในการที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อส่วนรวมและเพื่อเพื่อนร่วมชาติหรือเพื่อนของเราในชุมชนด้วยกัน พร้อมๆกันนั้นก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าการบริหารจัดการก็มีการพัฒนาขึ้นมาในลักษณะของการเป็นเครือข่าย มีระบบบริหารที่จะเชื่อมโยง ขึ้นมาจนถึงในระดับจังหวัดและก็ก้าวเข้ามาสู่ในระดับชาติ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะต้องมีการเดินหน้าขยายตัวในส่วนของโครงการสวัสดิการชุมชนต่อไป ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายครับว่า รัฐบาลนี้ได้ประกาศชัดเจนว่าต้องการที่จะเริ่มต้นในการวางรากฐาน ให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่ระบบที่เป็นสังคมสวัสดิการ และเป็นสังคมสวัสดิการที่ ไม่ได้พึ่งพาเฉพาะรายได้จากภาครัฐ แต่จะเป็นระบบสวัสดิการที่มีความหลากหลาย มีส่วนร่วมของหลายๆภาคส่วน และสามารถ ที่จะตอบสนองความต้องการที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกลุ่มประชากร หรือในระดับของพื้นที่ได้ ดังนั้นการเดินหน้าของรัฐบาลในการสนับสนุนโครงการสวัสดิการชุมชนก็จะต้องทำต่อไป รวมไปถึงการรับข้อเสนอทั้งหลายที่ได้มีการกล่าวมาเมื่อสักครู่ แต่พร้อมๆกันไปนั้นในช่วง1 ปีข้างหน้า สิ่งที่จะมีการขยายตัวในเรื่องของนโยบายสวัสดิการ ก็จะมีทั้งในส่วนของการที่รัฐบาลกำลังจะเสนอกฎหมายกองทุนเงินออมแห่งชาติ เข้าสู่ การพิจารณาของรัฐสภา ซึ่งผมขอยืนยันว่าการผลักดันกฎหมายฉบับนี้และเป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนสามารถออมเงินและได้รับการสมทบเงินจากทางรัฐบาลนั้น จะเป็นอีกส่วนสำคัญในการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน แต่ไม่ได้หมายความว่า จะมาลดความสำคัญของระบบสวัสดิการชุมชน ที่แต่ละชุมชนได้ริเริ่มขึ้น และได้มีการดำเนินการอยู่แล้ว นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายกลุ่มซึ่งขณะนี้มีความสนใจในการที่จะสร้างระบบสวัสดิการเฉพาะขึ้นมา เช่นกรณีของชาวนา ซึ่งรัฐบาลก็อยู่ในช่วงของการยกร่างกฎหมาย กองทุนสวัสดิการชาวนาที่จะหักเงินจากการขายข้าวของชาวนา มีเงินสมทบจากรัฐบาลเพื่อนำไปสู่การจัดระบบสวัสดิการเช่นเดียวกัน ที่กล่าวมานี้เพื่อที่จะ ยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าทิศทางในเรื่องของการพัฒนาระบบสวัสดิการของรัฐบาลมีความชัดเจน พร้อมๆกันไประบบที่มีความ ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นหรือมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้การทำงานของ ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนั้นคำนึงถึง ระบบที่กำลังมีวิวัฒนาการ และจะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างกองทุนหรือระบบสวัสดิการต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้งและก็เพื่อให้การทำงานในทุกๆด้านนั้นสามารถที่จะนำมาสู่ความกลมกลืนในเรื่องของการทำงานในส่วนของผู้ปฏิบัติและในส่วนที่ไปกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยตรง อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เป็นข้อเสนอ ที่ได้มีการประกาศไปเมื่อสักครู่นั้น ก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ เรียนอย่างนี้ครับ ประการแรกในส่วนของรัฐบาลเอง ผมรับข้อสังเกตว่า นโยบายของรัฐบาล และรวมไปถึงการผลักดันให้เกิดการสนับสนุนทางด้านงบประมาณจากรัฐสภา ที่ทำมาในปีที่แล้วประมาณ700ล้านปีนี้อีก800ล้านบาท ก็มีข้อสังเกตเมื่อสักครู่ว่า จะมีความถาวรมีความต่อเนื่องมีความ มั่นคงมากน้อยแค่ไหนเพียงไร สิ่งที่ผมคิดว่าคงจะสร้างความอุ่นใจให้กับ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในระบบของสวัสดิการชุมชนได้ก็คือการทำตรงนี้ขึ้นมาให้มีระบบ ที่มีระเบียบหรือกฎหมายที่จะสามารถรองรับ ให้เกิดความยั่งยืนได้ ก็ขอเรียนครับว่า เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีอิสระสมชัยนะครับรับที่จะไปดำเนินการในการที่จะดูความเป็นไปได้ในการที่จะยกร่างและก็นำเสนอกฎหมายต่อสภาต่อไป เพราะจะอย่างไรก็ตามในช่วง1ปีข้างหน้ารัฐบาลก็ต้องเสนอกฎหมายคล้ายๆกันนะครับในส่วนของกองทุนเงินออมแห่งชาติก็ดีในส่วนของกองทุนสวัสดิการชาวนาก็ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เรารับข้อสังเกตตรงนี้ไปเพื่อที่จะมีการผลักดันต่อไป ในส่วนที่2ครับ ซึ่งเป็นการพูดถึงว่าทำอย่างไรระบบการสนับสนุน จะสามารถพุ่งตรงไปที่ตัว ชุมชนได้หรือตัวองค์กรของสวัสดิการชุมชนแต่ละแห่งได้ อันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องไปพิจารณาในแง่ของกฎหมายและกฎระเบียบ แต่ขอยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีข้อขัดข้องในแนวคิดที่จะให้การทำงานนั้นเป็นระบบที่มีการกระจายอำนาจมากยิ่งขึ้น สำหรับในส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับ องค์กรอื่นๆเช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการในเรื่องของการกระจายอำนาจ ก็จะเอาข้อเสนอนี้ไปนำเสนอต่อที่ประชุมนะครับเพื่อที่จะให้ที่ประชุมได้สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าทำอย่างไรจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนั้นออกข้อบัญญัติที่จะทำให้การสนับสนุนสวัสดิการชุมชนนั้นมีความต่อเนื่องและมีความยั่งยืนเช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ คณะกรรมการปฏิรูปซึ่งได้มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับก็ขอเรียนว่ารัฐบาลก็จะได้ให้ผู้ประสานงานกับคณะกรรมการเหล่านี้จะมีทั้งท่าน ที่ปรึกษาของผมคือคุณหญิงสุภัตราและก็จะมีทั้งท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกอบศักดิ์สภาวสุก็คงจะได้นำเอาข้อเสนอเหล่านี้ไป นำเสนอต่อคณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ผมขอเรียนว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของสวัสดิการชุมชน ที่จะไปเชื่อมโยงกับปัญหาอื่นๆก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมหวังจะเห็นการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับท่านทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ผมยินดีที่ได้รับทราบว่า กองทุนสวัสดิการชุมชนในบางแห่งขณะนี้ได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่ทำกินของพี่น้องประชาชน เช่นสามารถที่จะรวบรวมหรือนำที่ดินนะครับซึ่งอาจจะอยู่กับทางสถาบันการเงินหรืออยู่ที่ไหนเนี่ย คืนมานะครับเพื่อที่จะไม่ให้หลุดไปจากมือของพี่น้องประชาชนในชุมชนมาเป็นของตัวกองทุนและก็มาบริหารจัดการอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก็ขอเรียนครับว่า ท่านสามารถที่จะนำเอาการแก้ปัญหาในลักษณะนี้ไปเชื่อมโยงกับนโยบายโฉนดชุมชนของรัฐบาลซึ่งกำลังมีการเดินหน้าเช่นเดียวกัน นอกจากนี้การแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหนี้นอกระบบ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาชีพ นะครับซึ่งแม้ว่าโครงการต้นกล้าอาชีพ จะยุติลงไปแต่ว่ารูปแบบวิธีการทำงานของต้นกล้าอาชีพนั้นก็จะนำไปสู่โครงการต่างๆที่หน่วยงานราชการทั้งหลายนะครับได้มีการดำเนินการอยู่ในเรื่องของการฝึกอบรมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าสามารถเข้ามาเชื่อมโยงกับการทำงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนได้ ดังนั้น ข้อสรุปและข้อเสนอของการประชุมสมัชชาในครั้งนี้ ผมอยากให้ท่านทั้งหลายมีความสบายใจและมีความมั่นใจว่าจะได้รับการเอาใจใส่นะครับแล้วก็จะมีการติดตามในการทำงานเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นต่อไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นับตั้งแต่วันที่ผมได้เดินทางไปที่จังหวัดสงขลา แล้วก็ได้รับข้อเสนอที่จะดำเนินการนโยบายในเรื่องนี้ ให้เป็นเรื่องระดับชาติและมีการผลักดันอย่างจริงจัง ผมคิดว่าเราได้เดินทางมาไกลพอสมควร ตัวเลขที่เป็นความสำเร็จในแง่ของการเติบโต ขององค์กรสวัสดิการชุมชน เป็นเครื่องยืนยันได้ แต่อย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วคุณค่าและประโยชน์ของโครงการนี้ คงไม่ได้อยู่ที่เพียงจำนวน แต่อยู่ที่การที่เราสามารถนำเอาพลังของชุมชนทุนทางสังคมมาใช้ในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำเรื่องของหลักประกันความมั่นคงแล้วจะถือเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการสร้างสังคมที่ดีซึ่งก็เป็นเป้าหมายสุดท้ายของการปฏิรูปหรือการปฏิรูปประเทศไทยที่มีการพูดกันในวันนี้ เราคงจะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคสิ่งท้าทายที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรายึดมั่นในแนวทางอุดมการณ์ที่ได้ทำกันมาผมก็มีความมั่นใจว่าการดำเนินการทางด้านนี้ก็จะสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ และก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆของรัฐนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่จะช่วยกันผลักดันงานในด้านนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปและก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านอธิการบดี ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการสมัชชาชุมสมัชชาในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จก้าวหน้าตามที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันขอขอบคุณครับ